สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ แนวหน้าพาดหัวข่าวอย่างนี้นะครับบอกว่าแปดพรรค ผวาตายหมู่ประสานเสียงนโยบายใต้ไม่มีแบ่งแยกดินแดน เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับที่พรรคไทยสร้างไทย พันตำรวจเอกทวีสอดส่องซึ่งเป็นเลขาธิการพรรคประชาชาตินะครับ ได้กล่าวภายหลังการร่วมประชุมคณะกรรมการประสานงานช่วงเปลี่ยนผ่านโดยบอกว่า คณะทำงานภาคใต้เนี่ยได้มาชี้แจงเรื่องโรดแมพที่จะนำไปสู่สันติภาพซึ่ง ได้มีการวางเอาไว้คร่าวๆนะครับ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเนี่ยจะมีการประชุมกันเรื่องเศรษฐกิจเรื่องสังคมและก็เรื่องวัฒนธรรมจากนั้นก็จะมีคณะไปรับฟังความคิดเห็นในพื้นที่ทั้งหน่วยงานด้านความมั่นคงแล้วก็ประชาชน พหุวัฒนธรรมเช่นกลุ่มไทยพุทธกลุ่มเปราะบางต่างๆวันนี้ทั้งแปดพรรคการเมืองเราคุยกันเรื่องเสถียรภาพของประชาชน ต้องอยู่ดีมีสุขมีคุณภาพชีวิตที่ดีมีรายได้ที่มั่นคง นโยบายต่างๆทั้งสิบคณะจะพูดถึงเรื่องเหล่านี้แหละครับเรื่องภาคใต้เนี่ยอยากจะให้ทุกคนสบายใจได้นะครับ เราจะสร้างเสถียรภาพให้กับประชาชนในภาคใต้ทั้งความมั่นคงของรัฐความมั่นคงของประชาชนปัญหาเศรษฐกิจปัญหาการเมืองและก็ความเจริญ ที่สำคัญเนี่ยนะครับ เราจะสร้างมิตรภาพให้เกิดขึ้น ความขัดแย้งต่างๆเราวางแผนเอาไว้ว่าถ้าทุกฝ่ายเข้าร่วมกันตามที่เราประกาศไว้เนี่ย ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เราจะเกิดสันติภาพและสันติสุขอย่างยั่งยืนอยากให้สบายใจนะครับ และประเด็นต่างๆที่ไปสร้างความเข้าใจคลาดเคลื่อนและมีการพาดพิงพรรคประชาชาติในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนี้เนี่ย ในวันมูฮัมหมัดนอมัทาหัวหน้าพรรคก็จะใช้โอกาสในการชี้แจงด้วย ส่วนประเด็นที่มีขบวนการแบ่งแยกดินแดนรัฐปัตตานีโยงกับพรรคประชาชาติเนี่ยนะครับ การแบ่งแยกดินแดนต้องเรียนว่ามันทำไม่ได้อยู่แล้วครับ มันอยู่ในรัฐธรรมนูญพรรคการเมืองทุกพรรคที่ตั้งมาเนี่ยไปจดทะเบียนอยู่ใต้รัฐธรรมนูญเราจะไปแบ่งแยกดินแดนไม่ได้นะครับ โดยเฉพาะพรรคประชาชาติเนี่ยเราไม่ได้มีสมาชิกอยู่แค่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เท่านั้นนะครับ แต่มีทั้งประเทศครับรวมแล้วเนี่ย สองหมื่น กว่าคน แล้วที่ไปพาดพิงอาจารย์วันนอร์เนี่ยอย่าลืมนะครับท่านเคยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยดูแลมาแล้วเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดไปด้อยค่าท่านให้ดูแลสามจังหวัดท่านเป็นคนของประเทศนะครับ ส่วนกระแสข่าวที่บอกว่าจะมีการร้องเรียนเพื่อยุบพรรคประชาชาติเนี่ยกรณีนี้ยังไม่ปรากฏนะครับมีแต่ข่าวความรู้สึกของคนเท่านั้นแหละครับการที่ไปกล่าวหาอย่างนี้กับท่านวันนอร์เนี่ยท่านวันนอร์ไปฟ้องศาลได้นะครับตัดสินจำคุกห้าปีอาจจะต้องฟ้องศาลอีกซึ่งคดีก่อนหน้านี้เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี่เอง การที่ไปทำลายแล้วก็ไปสร้างความรู้สึกให้เกิดความแตกแยกด้วยข้อความอันเป็นเท็จมีการใส่ร้ายเราก็ต้องร่วมกันแก้ไขเป็นเรื่องหนึ่งที่น่าเป็นห่วงนะครับ ส่วนกรณีที่มีคนในพรรคไปร่วมในเวทีเสวนาด้วยเนี่ยนะครับผมยืนยันอย่างนี้ครับทางพรรคเนี่ยไม่ได้ส่งใครไปนะครับ ไม่ได้มีใครมีส่วนร่วมเลย แต่คนที่ไปเนี่ยเคยเป็นผู้สมัครสสแล้วก็เคยเป็นอาจารย์อยู่ที่มหาวิทยาลัย เนื้อหาก็ไปบรรยายเกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจไม่มีอย่างอื่นเลยนะครับอยากให้ดูเนื้อหาด้วย ขณะเดียวกันเนี่ยคุณผู้ฟังที่รักครับนายกนวีสืบแสงซึ่งเป็นเลขาธิการพรรคเป็นธรรม ก็ออกมายืนยันนะครับว่าผมขอยืนยันตรงนี้นะครับว่าพรรคเป็นธรรมของเราเนี่ยชัดเจนว่าสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกของประชาชนจำเป็นต้องได้รับความคุ้มครองแต่ต้องอยู่ภายใต้กรอบรัฐธรรมนูญ ผมไม่กังวลเรื่องนี้ครับเพราะว่าทุกพรรคต้องทำงานภายใต้รัฐธรรมนูญอยู่แล้วนะครับ